สวัสดีครับ วันนี้พี่พงศ์มาชวนเพื่อนๆทำข้าวเหนียวมูน สูตรนี้ทำออกมาแล้วข้าวเหนียวไม่อืดเม็ดใสมันวาว รสชาติกลมกล่อมมากๆ ใครจะทำกินก็ได้หรือใครจะทำขายก็ขายดีกำไรงาม ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนมะม่วงออกเยอะทำไว้ขายหรือทานกับมะม่วงเป็นข้าวเหนียวมะม่วงก็ดีนะครับ มาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกพี่พงษ์นำข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่า 500 กรัม มาล้างทำความสะอาดก่อน ล้างจนข้าวเหนียวสะอาด วิธีสังเกตว่าข้าวเหนียวของเราสะอาดหรือยัง คือน้ำที่ล้างน้ำสุดท้ายใสสะอาด พี่พงษ์ล้างประมาณ 7-8 น้ำ ใครจะล้างมากน้อยกว่านี้ ก็ให้สังเกตเอานะครับ สูตรนี้ไม่ต้องใช้สารส้มล้าง ใช้แค่น้ำสะอาดล้างก็พอ การใช้สารส้มล้างจะทำให้ยางของข้าวลดลง มีผลต่อความนุ่มของข้าวเหนียวของเรา อีกทั้งทำให้คุณค่าทางอาหารลดลงด้วยครับ พอเราล้างข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว ให้เราแช่น้ำทิ้งไว้ 8 ชั่วโมง พี่พงษ์แช่ทิ้งไว้ตั้งแต่หัวค่ำ รอจนเช้าค่อยนำข้าวเหนียวไปนึ่งกันนะครับ ตอนนี้เช้าแล้ว นี่ครับ ข้าวเหนียวของเราดูอิ่มน้ำมากเลย เตรียมนำไปนึ่งเพื่อทำข้าวเหนียวมูนกันเลยนะครับ ก่อนนึ่งข้าวเหนียว พี่พงษ์เตรียมทำน้ำกะทิ เพื่อไว้มูนข้าวเหนียวก่อนนะ ส่วนผสมของกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียว คือกะทิ 500 มิลลิลิตร วันนี้พี่พงษ์ใช้กะทิกล่อง น้ำตาลทราย 200 กรัม ในส่วนของน้ำตาลทราย ใครชอบหวานมากหวานน้อย เพิ่มลดได้ตามชอบเลยครับ เกลือป่น 1 ช้อนชา นำกะทิมาใส่หม้อเพื่อเตรียมไปตั้งไฟ ตามด้วยน้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้ และเกลือจากนั้นคนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนำไปตั้งไฟเลยครับ เปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะ ใช้ทัพพีคนเพื่อให้กะทิของเราร้อนทั่วถึงกัน คนไปเรื่อยๆ จนกะทิมีความใสมันวาวแบบนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ระวังอย่าให้กะทิแตกมันนะ เพราะตอนนำไปมูนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของเราจะอืด เม็ดข้าวเหนียวจะบานได้นะครับ ตอนนี้กะทิของเราใช้ได้แล้ว ปิดไฟยกลงได้เลย พี่พงษ์นำกะทิไปวางพักไว้ให้เย็น แล้วมาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวกันต่อเลยนะครับ ก่อนนำข้าวเหนียวไปนึ่ง พี่พงษ์นำไปล้างอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้พี่พงษ์ล้างประมาณ 2-3 ครั้งครับ ล้างเพื่อให้ข้าวเหนียวของเราสะอาด และเอาเมือกหรือสิ่งสกปรกต่างๆออกให้หมดนะ ล้างเสร็จแล้วนำข้าวเหนียวมาเทใส่กระชอน วางพักไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นนำมาใส่ในผ้าขาวบางเพื่อห่อเตรียมนำไปนึ่งเลยนะครับ ใครมีหวดก็ใช้นำมานึ่งข้าวเหนียวได้เลยนะครับ พี่พงษ์ใช้หม้อนึ่งเลยต้องห่อด้วยผ้าขาวบางก่อนนำไปนึ่ง วิธีนึ่งข้าวเหนียวคือเอาน้ำใส่ในหม้อนึ่งให้ถึงขอบตรงกลางของหม้อนึ่ง จากนั้นเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง รอพอน้ำเริ่มร้อนนำข้าวเหนียวลงวางในซึ้ง แล้วปิดฝานึ่งไว้ 15 นาที ครบ 15 นาที เปิดฝาเพื่อพลิกกลับด้านข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของเราจะได้สุกทั่วถึงกัน จากนั้นให้ปิดฝานึ่งต่ออีก 15 นาที พอครบ 15 นาที เปิดฝาดูข้าวเหนียวกันเลยครับ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา นี่ครับข้าวเหนียวของเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อความแน่ใจว่าข้าวเหนียวสุกหรือไม่ ใช้ช้อนตักขึ้นมาชิมแบบนี้นะครับ ข้าวเหนียวของพี่พงษ์สุกแล้วไม่แฉะกำลังดีเลยนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้ว มาใส่ในชามที่เตรียมไว้ ใส่กะทิที่เตรียมไว้ลงไปให้หมดเลยนะครับ ใส่กะทิลงไปแล้ว ใช้ทัพพีคนเบาๆนะครับ ระวังอย่าคนแรง เดี๋ยวเม็ดข้าวเหนียวจะหัก คนให้เม็ดข้าวเหนียวโดนน้ำกะทิทั่วถึงกันแบบนี้นะครับ ถ้าของใครเป็นข้าวเหนียวใหม่ ให้ใส่กะทิลดลงจากสูตร 50 มิลลิลิตรนะครับ คือใส่กะทิ 450 มิลลิลิตรก็พอครับ ส่วนอันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่า พี่พงษ์เลยใส่กะทิ 500 มิลลิลิตร พอเราคนเสร็จเรียบร้อย ข้าวเหนียวโดนน้ำกะทิทั่วถึงกันทุกเม็ดแล้ว ให้นำฝามาปิด พี่พงษ์ใช้แรปคลุมไว้แบบนี้นะครับ ปิดคลุมให้แน่นเพื่อไม่ให้อากาศภายนอกเข้าไป ข้าวเหนียวของเราจะได้ดูดซึมน้ำกะทิเข้าไปเต็มที่ ข้าวเหนียวมูนออกมาจะได้ฉ่ำอร่อย ปิดคลุมเรียบร้อยแล้ว พักข้าวเหนียวไว้ประมาณ 20 นาทีครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ครบ 20 นาทีแล้วมาเปิดดูข้าวเหนียวของเรากันเลยนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวของเราดูใสสวยงามน่าทานมากๆเลยครับ ใช้ทัพพีพลิกกลับด้านข้าวเหนียวมูนทั้งหมด แบบนี้นะครับ ข้าวเหนียวเม็ดใสฉ่ำมันวาว น่าทานมากเลยครับ พลิกกลับด้านข้าวเหนียวเสร็จก็นำมาคลุมแผ่นแรปปิดพักไว้ ครั้งนี้ใช้เวลาพักแค่ 10 นาทีก็พอครับ ปิดเสร็จเรียบร้อยวางพักไว้ 10 นาทีมาเปิดดูข้าวเหนียวมูนกันเลยนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวมูนเม็ดใสมันวาว ไม่บานไม่แฉะ น่าทานมากๆเลยครับ พี่พงษ์ใช้ทัพพีคนข้าวเหนียวอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวได้เวลาชิมกันแล้วครับ ก่อนชิมให้ดูชัดๆอีกครั้งนะครับ เม็ดข้าวเหนียวใสวาวมากๆ ไม่มีบานไม่มีอืดสักเม็ด
ดูสิ น่าทานมากๆ มาชิมด้วยกันนะครับ
อร่อยมากๆเลยครับ ข้าวเหนียวนุ่ม หวานกำลังดี คือไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ส่วนความมันก็เข้มข้น เค็มนิดๆ อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยครับ ข้าวเหนียวมูนสูตรนี้ทำออกมาแล้วนุ่มข้ามวัน
เม็ดข้าวเหนียวไม่อืดไม่บาน
ทำกินก็อร่อย ทำขายลูกค้าติดใจแน่นอน
ลองไปทำกันดูนะครับ
คลิปทำข้าวเหนียวมูนของพี่พงศ์ก็จบลงแค่นี้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่พงศ์ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ